ของห้อยเผือกห้อยเผือกสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
เป็นเป็นยังไงของเจ้าน่ะ
กล้วยเนื้อจ้า
โอ้มันบ่มีมันบ่มีลูกเด้
แม่นจ้า
ผมเป็นหมันเด้โอ
แม่น้
แหน่นตึ๊บเลย
จ้า
เท่าไรห้องไว้เท่าไรก็ สาม
สามหมื่นเจ็ดจ้า
หมื่นเจ็ดพันอ๋อสามหมื่นเจ็ดพันน้องห้อยเผือกบอกเบอร์เนี้ย
ศูนย์เก้าสาม
ครับศูนย์เก้าสาม
ห้าสี่ห้า
ห้าสี่ห้า
สามแปดหนึ่งศูนย์จ้า
สามแปดหนึ่งศูนย์ห้อยเผือกเนาะสายเนื้อเนาะเอาครับ หนาตึกเลยพุ่นล่ะ หนาตึบหนาตึบ
จะย่านแต่เขาแหลม
เขามันแหลม มันมันมันเป็นเนื้อพ่อ สายสายเนื้อ ตัวผู้ตัวแม่นี่หัวต้น มันมีลูกจีเนี่ยเหรอ
อ้วนดีครับ
มัน มันยาวอัดลาดตึ๊บดีแท้โอ้มันเป็นตัวตุ้นนี่พุ่นล่ะ
ว่ามันอึ้ง
ว่าเป็นตัวตุ้นโอ้ งามดีแท้ห้องใส่นะ
นั่นเจ้าของเพิ่นเท่าไหร่พญพันธุ์
ใส่พยาพันธ์คนไหน
พญพันธุ์ควายยักบาท
โอ้ยายของยายเพิงแต่
เมียนเมียน
ป้าเป็นตัวตุ่นเนาะเนี่ยมันก็ตุกปุกอยู่ดี อุ้มลุ่มอุ้มลุ่มอยู่ ป้า ตัวจีแตกกันเนี่ยเขาเอื้อนน่ะ
อ้วนปันบักกระตูน
โอ้
สะพันคือตัวไหนผู้สาม
กลมบอก โอ้ของห้อยเพิงเดี๋ยวไปถามห้อยเพิงเบิ้ง กลมบอกเลย กลมบอก เบื้องหลังเพิ่นว่าตีลิงปิงกลมบอกโอ้ บ่มีบ่อนตีปังกระต้นยักษ์ครับ มีบ่อนแป้วเลยวะ
สามหมื่นสี่ต่อสามพัน
ตอนนี้เราห้องไปมือสิบหกหาร้อย แข้งขาใหญ่ครับตัวนี้ของให้ต้นที่กัน
ไม่เดียดให้กำไรจักบาท
พ่อกับห้อยเกตห้อยแหล่สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้อย่างมาเนี่ย
ได้บีดมาจากมันอย่างวานบีดสาวแม่สาวเป็นสัตว์แล้วจำหวานเนาะ
โอ้สาวบีบ โอ้เราอยู่ในเราอยู่ทั้งหลุมเลยอยู่มาจากไหนเพียงนะออกมาอยู่ข้างนอกเพียง เราอยู่ทั้งหลุมเลยนะ บีบบีบโอ้ยยังไม่สาวเราเนาะตอนนี้เห็นตัวน้อยๆนึง
จ้านั่นละเบิ้งค่ะ
บีบบัตเตอร์ แม่สาว โอ้ยาว
หยุดไปย่างดูไร
โอ้เนื้อหนัง
บอกย่างกับย่างอย่างเดียวได้บัตรนี่
อืมเดี๋ยวไปยังว่าไปยังเพื่อเท่าไหร่เนี่ย
เปิดไว้สิบห้าจ้ะ
หมื่นห้าพัน เอาบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
ครับ โอ้บีบมาเตอร์แม่เอาใครสนใจครับสายบีบมาเตอร์นะครับเนี่ย แม่เป็นแม่เป็นชาวเรียอย่างเงี้ยตอนนั้นเหรอเสียงเหตุตอนนั้นเนาะ
มีดคือกัน
แม่นบ่เออ
แม่ก็เป็นมีด เจ็ดเดือนได้ตอนนั้นแม่
อืมเออเออเนาะตอนนั้นท้องเจ็ดเดือนเนาะเห็นอยู่เนาะ มันเป็นสัตว์อะไร มันเป็นสัตว์ยัง
ไปสั่นแล้วจ้ะเมื่อวาน
เออเอาไปเอาไปสมเลยเนาะวันนี้เนาะ
มันเป็นแล้วค่ะไม่ได้ไปสม
อืมวันนี้ก็ไปจับใส่อีกรอบนึงก็ผสมได้เลย บีบมาเตอร์ สูงประมาณร้อย ร้อยยี่สิบได้ครับเราตัวอ้วนเนาะเราสูงสูงมาหลายเราตัวอ้วน
ฉีดยาเรียบร้อยครบหมดแล้ว ยาโรคทับ
คุณดีท่านนะ หมื่นห้าเนาะให้เกียรติเนาะ หมื่นห้าพันครับบีบมาเตอร์
ต่อได้
ต่อได้อีกอยู่
ไก่ส่งได้
ส่งได้จากกิโล
เกินห้าสิบโลเนาะ
ห้าสิบโลบ้านเขาเนี่ยเนาะ
ห้าสิบโลนี่ก็ไกลเติบได้เนาะ
โอ้ไกลเลยเว้ยเนาะอำเภอหนึงพุ่นแล้ว
ใจใหญ่อยู่ได้เนี่ย
แพ้แพ้บาด
ครับเปิดขายกันไปแล้วครับนี่แม่ลูกลูกตัวแม่
แม่นครับผม
สองหมื่นสองพัน
พูดเหรอ
เนาะครับเนาะ เบิ้งลูกเขาครับเนี่ยเบิ้ง อันนี้แม่เขาตัวบักแง่นี่นะครับแม่นอนอยู่เนี่ย เอาเทียบไปเบิ้งครับเนี่ยเพิ่งขายกันไปแล้วเอาไปเลี้ยง สองหมื่นสองป้าราคางอถูกแท้วะเนาะตัวบักแง่ ลูกแรกแล้ววะเนี่ย
ลูกดีแต่ว่า
ลูกดีแท้เนาะ
อืม
<laughs> สองหมื่นสองวันนั้นก็พอซื้อเลยเว้ยเนาะเอาไปเลี้ยงเนาะ
โอ้
เบิ้งเพีย เนี่ย ลูกก็เพาะเบิ้งแต่เพาะลูกครับเนี่ย
แม่น
ลูกก็ประมาณสามเดือนได้แล้วนี่เนาะ แม่นอนแล้ว แม่นอนนอน
แม่ขวัญ
เทียบแล้วครับสองหมื่นสองเขาขายไปแล้วครับ เบิ้งลูกเขาก็พอครับเนี่ย แม่ครับ แม่หลังลูกแล้วครับ หลังเต็มดีซะแม่
ผมก็ได้บ่ครับ
คนไหนเหรอ โอ้ เดี๋ยวถามโอ้นี่ของเจ้าของเรา เท่าไหร่ก็
เก้าหกห้าร้อยครับ
มันมีลูกป่ะ
มีลูกค้าต้องได้เจ็ดเดือนครับ
อืมเป็นลูกแรกเดี๋ยวยังไง
ลูกสองครับ
ลูกสองเนาะสาวสาวหกห้าร้อย
ครับสามหกห้าร้อยครับ
สาวหกเอาบอกเบอร์นะห้อย
ศูนย์หกห้าครับ
ครับ
สองห้าสองห้าหนึ่งสามสองครับ
ครับ ศูนย์หกห้าสองห้าสองห้าหนึ่งสามสอง แม่นบ่
ครับผม
ห้อยยังครับผม
ห้อยต๊อกครับ
ห้อยห้อยตอกคอนสวรรค์ สาวหกครับท้องเจ็ดเดือน เป็นลูกตัวที่สองครับสูงร้อยหน่วยร้อยห้าสิบได้แล้ว เนาะ
ครับ
เดี๋ยวควายปู่ตัวนี้เป็นลูกตัวอะไรเนี่ย
บักเบิ่มครับ
ลูกเบิ้ม
แม่น
โอ้พ่อพันธุ์จากเดือนจบปีจากเดือนนั่นเนี่ย
เบิ่มพันล้าน
งามงาม ป้าขาเนาะขายเราที่ไหนเนี่ยขายเท่าไหร่
ขายละยี่สิบสาม
ขายไปยี่สิบสามหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
โอ้พ่อพันธุ์ตัวนี้จากปีแล้วนี่ฮะ
ปีกว่าๆครับ
อืมลูกเบิ้มหมดเดีย
แม่น
เอาครับถ่ายมาเบิ้งให้เบิ้งครับงามๆครับเนี่ย เพิ่งขายไปแล้วเศร้าสามห้าร้อย
ควายหูหูเนาะ
อืมเป็นพ่อพันธุ์โอ้ดูไทยดูแล้วเนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดนี่ห้อย
อ่าที่บ่เกือบร้อยสี่สิบแล้วหรือ
เนาะแปะเราเนี่ยเนาะสามสามสิบเจ็ดได้แล้วเนี่ยเนาะ
ครับแม่น ได้ได้ได้
เบิ้งคร่าวๆเนี่ยเบิ้งด้วยตาเนี่ยสามสิบห้ามีแน่นอนแล้วเนี่ย
แม่นแม่นมีแน่นอนสามสิบห้า
สามสิบห้า โอ
เบิ่ง้ ลำคิงลำหยังยาวอยู่นะ
ว่าคันมันคันมันโตดมันใหญ่ได้เนี่ยบัก ท่วม เนาะ
เบิ่งมันมันจีจอขึ้นคอแล้วที่มัน
อืม
ไว้อะ
หูดีนะ
ครับ
งามเนาะ
ครับ
ขาวดีโอ้ยสมัยมันมีราคาเนี่ยบักจักแสนเนี่ย
โอ้
สองแสนกว่า
บ่ต้องพูดถึงเลย
โอ้หลักแสนนะสองแสนแต่แสนนึงเขาหันหลังนี้แล้วเดียว
ครับ
โอ้ยตาเก็บไว้เนาะเก็บเป็นพ่อพันธุ์เนาะ
ซุมื้อนี้มันซุมื้อนี้มันบ่ค่อยมีคนซื้อเลี้ยง
บ่แต่เขามีควายหลายๆนี่เขาก็เอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะ
แม่นครับ
เนี่ย
พัฒนาสายเลือด
มันโครงสร้างเขาได้แล้วเนี่ยเขาก็เอาไปทับพัฒนาสายพัฒนาอันฝูงว่าฝูงควายเขา แต่จังไดมันก็ขายได้ตัวละหมื่นกว่าบาทอยู่แต่เป็นควายที่เนื้อได้ก็ได้มันบ่เนาะ
แม่นครับ
โอ้มันยุงกัดมันจริงนะเหรอ
แม่นยุงกัด
เหียดหลายมันน่ะโอ้ไต่ตัวแท้
<chuckles> มันเนี่ยหอม
อืม
มันบ่คือ
มันหัวมันหัว <laughs> มันหัว
อืมมันหัวอืม เบิ่งขวัญเบิ่งแผนขวัญ
แต่มันมีอันใดงามมันนะ อืมนี่ขวานมันนะ เคลื่อนขวานนี่ยังวะเนี่ย
เออมันมันมันเป็นขวัญนี่หยังก็บ่รู้จักแต่ว่ามันเป็นควายสายเลือดมันมันมักมีจังซี้ขวัญ
อืมอืมนี่เนาะ
เนี่ยทั้งสองข้าง
อืมเนี่ยโอ้ผมก็เบิ่งก็เป็นดอกห้อยไม่ได้ถามในห้อยเนี่ยละ เนี่ยบ่ถนัดอ่าเนี่ยครับ อัตลักษณ์ควายงามมาได้ครบทุกอย่างเนาะ
แต่ว่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นว่าคันคันอ่องแตกจังซี้ว่ามันคันใหญ่ขึ้นมาแล้วว่ามันอยากดื้อ
อืม
เออคันอ่องแตกอะ
โอ้แต่แต่สมัยนี้มันมันบ่คือเก่าเดี๋ยวมันก็มันก็อยู่มันมันอยู่
เออมันบ่คือเก่านิสัยบ่คือเก่าดอก
เขาเลี้ยงเขาจับมันดุ
แม่นครับ
มันก็คุ้นไป
คนคือกัน คนคือกันซุมื้อเนี่ย
คนคนดื้อกว่าคนดื้อกว่าแนวนี้อีกคนน่ะดื้อหลายแล้วเนี่ย <laughs> เออ
ไปเอาขึ้นรถรถ
ไปไปเราซื้อแล้วครับ
นี่กลับบ้านน่ะ
เอามันมัน
ครับมันมันโชคโชค
โอ้เนี่ยผมไปไทยงัวตัวนี้อีกคนเนี่ยผมมักแล้วมันสูงหลายงามแล้วเราซื้อไปขายหลายเนี่ย
ตัวใดบ่เนี่ยเพิ่นว่าตัวใดบ่
เราขายไปแล้ว
บ่นี่แม่
จากของสองสามหกสามหกห้าร้อย เนี่ยครับอีกแม่นี่อีกรอบนึงครับ เพื่อเราขายไปแล้วตัวนี้สองสองห้าร้อยงาม ไทยเบิ้งครับลูกแม่ลูกก็นอนแล้วแม่มันนอนแล้ว เนี่ยครับคู่เนี่ยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะขอจบคลิปตลาดนัดบ้านหนองขามไว้ซ้ำนี่ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นะพี่น้อง ก็ มันเป็นตลาดงัวเลี้ยงงัว งามพี่น้องก็พอได้ขายกันอยู่ครับพอได้ขายกันอยู่ ก็ได้กำไรนิดหน่อยยังยังอยู่ข้างๆผมเนี่ยเราก็ได้ขายทั้งงัวทั้งควายแล้วก็สองตัวพุ่น ได้กำไรก็พอได้ค่าน้ำมันรถนะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นครับ
เอาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ